หลายวันจัด
ไม่แดดดูที่หนูส่งข้อความไปให้แดดก่อน
มันดูไม่ได้โทรอยู่
ใช่ไม่ก็มาไงแล้วดูเสร็จก็ค่อยโทรมา
อ๋อ นานโอเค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  นิดนึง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  drifting ซิ่งสายฟ้า เซน เซน
อ่าไม่เจออะไร
ไม่ได้ยินเสียงเสียงเบามากเลยเซน
พี่ยินหนูไหม
ได้ยินแล้ว ทำอะไรเนี่ย
ไปไหนมา
ไปเชียงใหม่
โทรไปหาตั้งหลายวัน
ไปเชียงใหม่มาหลายวันเลย
อ๋อ ส่งไปให้ยัง
อะไรนะ
ส่งไปให้ยัง
ทำไมเสียงเบามากอะเส้น
หนูส่งไปให้ยัง
พริกขี้หนูส่งอะไรนะพริกขี้หนู
เห็นที่หนูส่งไปให้หรือยัง
โทรศัพท์โดนโจรปล้นนะดิไม่เห็นอะไรเลย
โทรแล้วเดี๋ยวจะรับโทรศัพท์หนูได้ยังไงก่อน
ไม่ตอนนี้มันเข้ามาแล้วโทรศัพท์เออเอออะเมื่อกี้คนโทรมาก็ไม่มีเบอร์ขึ้น
อ๋อ
โอ
ต้องออกเข้าใหม่รอบนึง
้ โหเขียดร้อนไม่เป็นไรหรอก ทำไมเสียงแปลกๆอะฮะ
มันน่าจะ
เศร้าเหรอ
หูวางไม่ได้เศร้า ไม่ไม่ไม่แบบฉันไม่ค่อยได้เข้าไงเวลาเข้ามาหนูก็โทรหาแดดโทรหาไม่ติดไง
อ๋อน้ามาอยู่ตั้งแต่วันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยมาวันนี้เลยอะ หลายวันจัด
ไม่แดดดูที่หนูส่งข้อความไปให้แดดก่อน
มันดูไม่ได้โทรอยู่
ใช่ไม่ก็มาไงแล้วดูเสร็จก็ค่อยโทรมา
อ๋อ นานโอเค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  ไหนวะไอ้เส้นไอ้เส้นส่งอะไรมาวะ เส้นส่งอะไรมา อ่า แย่ แย่เกรดออกว่ะ สามจุดสองสามจุดสองห้า เฮ้ย โอเคนะสามจุดสองห้า ของนิสิตภาคเรียนนี้สิบแปดหน่วยสามจุดสอง สามจุดสองห้านี่เยอะป่าวะเนี่ย
เยอะสามสองห้ามันเอ้ยมันต้องสามห้าสามขึ้นเลยเยอะแล้ว
เพราะพี่ไม่ พี่ไม่ เออเพราะพี่ไม่เคยเฉียดอะไรเลขพวกนี้เลย
<laughs> จับเบอร์ จับเบอร์
สามจุดสองห้าเยอะนะปีแรก
ที่หนึ่งเหรอ
เอ่อปีหนึ่งปีหนึ่งเทอมแรกเลยเทอมแรกยังไม่จบ ยังไม่จบอันนี้มันบอกให้ดูแล้วก็โทรหาอีกทีหนึ่ง อ๋อ อย่าที่เราคุยกันไว้คือไงนะสามจุดแปดเปล่า
สามขึ้นสามขึ้นครับสาม
คือสามจุดห้าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ไม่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 สามขึ้นครับสามขึ้นแล้วบอกว่าถ้ารอบนี้ได้สามมันก็ต้องเทอมสองก็เอาให้มันเยอะกว่านี้
อ๋อ โอเค ถ้างั้นต่อไปก็คือมีห้ามต่ำกว่าสามจุดห้าสามจุดสองห้าอันอันนี้คือปกติละ
ไม่ไอ้ได้ถ้า ถ้าต่ำกว่าสามสอง
ห้ามต่ำกว่าสามจุดห้ามต่ำกว่าอันเนี้ย
ใช่
ไหวเปล่าเอาจริง
ผมรู้ว่าอันนี้มัน
ห้ามต่ำกว่าสามห้ามต่ำกว่าสามแล้วกัน
อันนี้มันมีมันมีซีด้วยไงมันเป็นเกรดอะ
เออสามจุดสองห้า ไม่หรอกนี่มันยังครึ่งเทอมเอ๊ะหรือจบแล้วว่าภาคหนึ่งเหรอ หรือครึ่งเดียวอันเนี้ย อ้าว เรียกกูคุยคนเดียวอยู่ตั้งนาน โอ้ ยังไงนะอันนี้มันครึ่งเดียวหรือมันมันจบแล้วอะ
นะ
นี่ครึ่งเดียวหรือว่าจบแล้ว
จบเดี๋ยวไม่อันนี้มันเทอมหนึ่งอยู่เลยเทอมหนึ่งปีหนึ่ง
ก็มันเทอมหนึ่งปีหนึ่งก็คือเท่ากับว่าปีหนึ่งเดี๋ยวมันจะต้องมีเกรดใหญ่อีกทีถูกเปล่าอันนี้อันนี้แค่เป็นครึ่งเดียว
เนี่ย เนี่ย อันนี้มันก็คือแบบเหมือนเป็นเทอมหนึ่งอ่ะก็คือเกรดเทอมหนึ่งอ่ะเทอมสองก็เทอมสองไงได้ได้ไหมถึงยังไง
อ๋อเข้าใจแล้วปีหนึ่งมันจะมีสองรอบเกรด
ใช่ใช่เนี่ยหนูเพิ่งเปิดเรียนเมื่อวานเอง
อ่า โอเคโอเคสามสองห้าก็โอเคแล้วล่ะ ปีแรกแต่อย่าให้มันน้อยกว่านี้
ไม่น้อยหรอก
เออ ปีแรก แดดได้เท่าไหร่วะปีแรกเข้าไปหนึ่งจุดแปดมั้งตอนนั้น
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า
โอเคโอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเคโอเคไม่
โอเคโอเค
คิดว่าแดนไม่มาอ่ะหรือลองลองแบบพอหนูเข้ามาหนูก็โทรหาแดน
อืม
ไปแล้วเนี่ยเพราะ
เพิ่งมา
มันมีเรียนต่อพรุ่งนี้หนูมีเรียนเทอมนี้ตั้งสี่วันเลยนะ
เออเออเออ ทีแล้วไปเรียนก่อนเรียนให้มันอันนี้ เล่นเอาแบบเล่นเพลินๆไป
โอเคแดนกันเจอกันครับ
โอเค ได้ครับพักผ่อนด้วยอืม เก่งมาก เย้ไม่เชื่อเหมือนกูมีลูกจริงๆแล้วเนี่ย เอ้ยโหพี่น้องเนี่ยเหรอ
ซ้อมไว้อะมันเงาผม
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ใช่
ปู่กระต่ายอ๋อคิเบลนี่เอง
คิเบลไง คิเบล
อย่า
ไปไป เฝ้าคนลมแร่ไหม
ได้หมดเลยอ่ะ